สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ ออกเดินทางคือเก่าได้อพี่น้องเด้อ นะครับมื้อนี้ก็พาเดินทางมาหลายที่หลายหม่องท่านผู้ชม นะครับ อ่ามาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องนะครับพาเดินทางมาหาปู่ทุ่งสว่างนะครับปู่วัดป่าทุ่งสว่างเด้อพี่น้องเด้อ นะครับท่านผู้ชมพามารับชมครับงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสี่คู่ถือว่าแม่นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสี่คู่ถือว่าแม่น นะครับ อ่าเขามาสี่งวด นะครับแต่ว่าปูให้เบ้าเท่าเป็นงวดแรกเป็นงวดที่ห้า นะครับสี่หามาอ่า หาสี่มาสี่หาท่านผู้ชม นะครับงวดที่ผ่านมาบ่อเขา นะครับงวดที่ผ่านมางวดที่หกบ่อเขาบ่อเขาคือบ่อเขาเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วห้างวดนะครับเขามาสี่งวดแต่ปูมาลงให้เบ้าเท่าเป็นงวดที่ห้า นะครับงวดนั้นปูเน้นให้หาสี่ นะครับหาหาแปดกับหาสี่นะครับออกสี่ห้า นะครับสี่คู่เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเอามื้อนี้บ่าวเฒ่าเดินทางมานะพี่น้องเนาะ อ่าบ่าวเฒ่ากับน้ำน้ำพี่น้องน้ำดื่มสามสิบแพ็คพี่น้องสาธุบุญกับเจใจได้อพี่น้องเด้อ นะครับเจใจเป็นฝากถวายน้ำทั้งหมดแปดสิบแพ็คพี่น้องมื้อวานไปถวายครูบาวัดป่าแล้วสามสิบ นะครับมื้อนี้ก็มาอีกสามสิบแพ็ค นะครับสาธุบุญกับเจใจนะครับบุญกุศลหนุนนำด้วยเจเด้อนะครับให้เจและครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงธุรกิจการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองนะครับให้ร่ำให้รวยนะครับเงินทองหลั่งไหลมาดั่งสายน้ำ นะครับก็มี เอฟ ซี เพิ่นฝากบ่าวเฒ่ามาถวายน้ำอีกอยู่พี่น้องจัดทยอยนะพี่น้องเนาะวัดไหนขาดแคลนนะครับธรรมดาบ่าวเฒ่ากะทำด้วยตัวเองนี่แหละพี่น้องถวายเป็นประจำนะครับเพราะว่าบ่าวเฒ่าถือว่าได้เดินทางไปวัดนั้นวัดนี้นะครับตรงไหนขาดตรงไหนเพิ่นต้องการบ่าวเฒ่ากะถวายพี่น้องนะครับก็ทำเป็นประจำเราก็สาธุบุญนำกับ เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่นร่วมถวายน้ำ นะครับ อ่าบุญกุศลหนุนนำทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่าวเฒ่าทำถวายกะให้ เอฟ ซี ได้โชคนำนะพี่น้องนะครับให้ เอฟ ซี ได้บุญนำ เอานะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะยกน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับมากับแม่หมูให้เก่าพี่น้องนะครับก็ร่วมแม่หมูก็ร่วมน้ำนะพี่น้องทั้งบ่าวเฒ่าทั้งแม่หมูนะครับถวายน้ำ นะครับมีโอกาสก็ถวายยังอ่า นะพี่น้องเนาะอ่า เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพูดละพี่น้องถอยไปจอดอยู่นาปุ่นก่อนนะครับจึงจะขนน้ำลง นะครับผมจังไปชมไปฟังน้ำกันได้อพี่น้องเด้อสี่คู่ นะครับสี่คู่เท่านั้นนะปูว่าอ่า นะครับงวดนี้จะเป็นจังไดเบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะครับเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ เออแต่ว่าที่เขามาแล้วก็คือ ปูลงน้ำเบาเถางวดแรกแต่ว่าเป็นงวดที่ห้านะครับห้าสี่มาสี่ห้า งวดที่ผ่านมาบ่เขาก็คือบ่เขางวดเขาก็มี ตาเขามาหางวดพี่น้องงวดที่หกหลุด งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ด จังไปชมไปฟังน้ำกันนะเพื่อได้เป็นแนวทางเพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้อง นะครับ บ่มักบ่ชอบกับเบิ่งไว้ก่อนนะครับอยู่ทั้งผุนก็จะเป็นซุ่มคุณพ่อนะครับผม เพิ่นแล้วจากการจากงานพี่น้องคุณนะครับผม แล้วจากการจากงานเพิ่นก็มาร่วมกันนะครับจักสารเฮ็ดกระตาเฮ็ดติบเขาแน่ ไว้แต่ใส่งานบุญเดือนสี่ไหมพี่น้องไว้แต่ใส่สอยดาว นะครับบ้านเพิ่นไหมพี่น้องออกมาซอยกันผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่างวัยรุ่น ผู้บ่าวรุ่นแรกพี่น้องเขาเอิ้นว่าผู้บ่าวรุ่นแรก นะครับว่างเพิ่นก็ไม่เฮ็ดไว้นะครับเพราะว่าถ้าใกล้งานบุญละ จังบ่ได้เล็งจังบ่ได้รีบพี่น้องเพิ่นเพิ่นมาซอยกัน นะครับมาสานติบเขามาสานกระตาไว้ ไว้ถ้าใส่งานสอยดาวงานบุญฝ่ายนี่กับฝ่ายทำกับเขาวนี่ ฝ่ายนี่ก็ทำกับเขาวเที่ยงคุณพ่อนี่ นะครับแบ่งแบ่งฝ่ายกันนี่ ทีมนี่ก็จะเฮ็ดกับเขาวมีแต่ มีแต่ผู้บ่าวรุ่นแรกนะพ่อเนาะ อ่า <laughs> เอาไปหาปูพี่น้องเว้าโดนแล้วนะครับผม อ่าท่านผู้ชมนะครับยกน้ำขึ้นมาแล้วสามสิบแพ็ค นะครับเซาแหน่จากหน่อยได้อพี่น้องเด้อ อายุหลายแล้วพี่น้องเบ้าเท่ากระไดจะห้าสิบแล้ว อ่าเอาถวายน้ำปูน้ำกันพี่น้อง
อ่ะจับอ่ะ สาธุ
สาธุจังรับพรน้ำปูเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สาธุบุญน้ำเจใจนะครับท่านผู้ชม สาธุบุญกับ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้องนะครับเงินทองหลั่งไหลมาดังสายน้ำนะครับผม รับพรน้ำปูเด้อพี่น้องเด้อ
ยะถาวารีวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุยกมือสาธุน้ำกันท่านผู้ชม
อ้าว ลำๆเรื่อยๆเด้อ
สาธุครับปู เอานะครับท่านผู้ชม พา เอฟ ซี นะครับพามารับชมพามาหาปูคือเก่าพี่น้อง นะครับสี่คู่นะครับท่านผู้ชม ที่ปูลงให้เบาเท่านะครับเป็นงวดที่ห้าแต่ว่าลงกับเบาเท่าเป็นงวดแรก นะครับ เข้ามาห้างวดงวดที่หกหลุดได้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดลงกับเบาเท่างวดแรกเป็นงวดที่ห้าชุดสี่คู่นะครับ งวดสี่ห้านี่ห้าสี่นี่ นะครับเข้าตั้งแต่งวด สี่หกนะครับ สี่หกเจ็ดแปดเก้าหกแล้วก็มาแปดเจ็ดแล้วก็ที่ปูลงให้กับเบาเท่าเป็นงวดที่ห้า แต่ว่าลงเป็นงวดแรกคือหาสี่มาสี่ห้า นะครับงวดที่หกงวดที่ผ่านมาไม่เข้า
อืม
งวดนี้ได้ระบบปูสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เออก็ได้สี่คู่กัน
สี่คู่คือเก่าอ่า บ่หลายคู่ที่พี่น้องสี่คู่หาลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชม ตัวใดละปูงวดนี่เด่นตัวใด
เล่นห้า
เด่นห้า ป้าดพี่น้องหาคือมาจังแต่ละงวดนี้
<laughs> ส้นกันบรรสูตร
<laughs> อ่านะครับหาจับคู่ตัวไหนปู
ห้าสาม
ครับ
ห้าสี่
ครับ
ห้าหก
ครับ
ห้าแปด
ห้าสาม
อืม
ห้าสี่ยังมีอยู่บ่ปู
เออ
ห้าสามห้าสี่
เออตัวเดียวเออ
ห้าหกห้าแปด
เออ
เน้นคู่ใดละปู
เน้นคู่ห้าหก
ห้าหกตัวร่องตัวใดปู
ตัวร่อง ตัวร่องเป็นเลขดับอ่ะแต่ว่ามันก็นั่นอยู่ห้าแปดเนี่ยเลขดับ
อืม ตัวร่องห้าแปด
อ่า
ตีปู
อ่าชนดับ
ชนดับเด่นชนดับปะปู
อ่าเด่นชนดับ
หาลอตเตอรี่มักคักๆตัวใดละปู
อืม นี่ไปเล่น
หาลอตเตอรี่ตัวใดปูเอาตะ
ก็ห้าหกนั่นแหละหกห้าอ่าหกห้า
ห้าหก ตัวเน้นนี่เลย
อ่าตัวนี้
ตัวเน้นห้าหกหกหานี่เลย กลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อสี่คู่ นะครับสี่คู่พี่น้อง อ่าเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ มีหาสามหาสี่
อืม เนี่ย
หาหกหาแปดเลขเด่นเลขวิ่ง
อืม
เด่นห้าตัวเดียว
ห้า อ่าห้าตัวเดียว
นะครับ อ่ามาได้บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ นะครับหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ ชุดสามตัวมีตัวมักบ่ปูชุดสามตัว
สามตัวก็มีแต่สามละเขา
อ่า สามหนึ่งละปู
สามห้าหก
จับใส่สามหาหกเลยนะปูเนาะ
เออสามห้าหก
อ่า
สามหกห้า
อ่าแต่ว่าสูตรนี่จะเป็นสูตรสี่คู่ได้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบ่าวเฒ่าได้ทำให้ เอฟ ซี หาเพิ่นอยากได้สามตัว ปูว่าเอาสามใส่ สามหาหกสามหกหาเนี่ยเนาะปูเนาะ
เออ
หางเดียวแต่ว่าสูตรนี่เป็นสูตรสี่คู่เด้อพี่น้องเด้อ สูตรสี่คู่ อ่า เขามาหางวดงวดที่หกหลุด อืม งวดนี้จะเป็นงวดที่เจ็ด
อืม สิเข้าบ่
สีขาวบอพี่น้อง <laughs> คือเบาถาวาได้พี่น้องเด้อนะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทาง นะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบคือเบาถาวาเบิ่งซื่อๆ นะครับอ่า งวดเขาเฮาก็ว่าเขานะครับผมบ่เขาก็บ่เขาพี่น้องงวดบ่เขาก็ว่าบ่เขา มาหาปูคือเก่า ปูก็อยากให้ถูกสุกงวดพุ่นละพี่น้อง อ่าปูก็บ่ฮู้ดอกว่ามันจะออกตัวไหนท่านผู้ชม ปูให้เป็นแนวทาง นะเป็นแนวทางนะเพราะว่า เอฟ ซี ผู้เพิ่นรอผู้เพิ่นถาก็มี นะครับแต่ว่างวดนี้ ได้มาตามสูตรตามนั้นปูว่าก็เด่นหา ห้าสามห้าสี่ ห้าหกห้าแปดเน้น เม็ดเดียวคือห้าหกหกห้าตัวรองคือห้าแปดห้าแปดนี่จะเป็นเด่นชนดับมันบ่ปู
แม่น
ถ้าผู้ใดอยากได้สามตัวเอาหลักร้อยใส่เอาสามใส่ปูว่าสามห้าหก ให้ชุดเดียว เอาเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้ได้พี่น้องเด้อปู่วัดป่าทุ่งสว่างนะครับผมเป็นวัดบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเป็นวัดน้อยๆนี่แหละนะครับท่านผู้ชม วัดใดที่เป็นขาดแคลนก็จัง ได้นำน้ำมาถวายพี่น้องผู้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นอยากร่วมถวายน้ำนะครับแต่ว่าธรรมดานี่เบาเถากระถายถวายส่วนตัวอยู่แล้วกับมีหมูน้ำรวมน้ำแน่ นะครับก็ทำเป็นประจำนะพี่น้องเนาะเพราะว่า เฮาก็ถือว่าได้มีโอกาสพี่น้องไปวัดนั่นวัดนี่เห็นแล้วว่าเพิ่นขาดแคลน นะครับเอ่อเห็นว่าเพิ่นขาดแคลนเพิ่นต้องการนะครับเออเฮาก็เฮาก็จังได้ทำบุญนะพี่น้องเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ครับผม สี่คู่ยังก็ครับปู
สี่คู่ปลดหนี้
สี่คู่ปลดหนี้เอาสาธุเด้อพี่น้องเด้ออ่ะพี่น้อง
จะได้ปลดหนี้นำกัน
จะได้ปลดหนี้นำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะเอา ปู่ทุ่งสว่างท่านผู้ชมนะครับชุดสี่คู่ปลดหนี้ นะครับเข้ามาสี่งวดพี่น้องนะครับงวดที่ห้าปูลงกับเบาเถาเป็นงวดแรกพี่น้องเบาเถาลงงวดแรกกับว่างวดแรก นะครับลงงวดแรก อ่าปูให้หาซีมาซีหานะครับก็เป็นงวดที่หาที่เขางวดที่หกงวดที่ผ่านมาบ่เข่าก็คือบ่เข่า นะครับงวดนี้งวดที่เจ็ดนะครับเป็นหน้าทางนี้เป็นทางเด้อถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับจับ หยิบจับลอตเตอรี่ <laughs> บ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆพี่น้องสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเหล็กเด่นเหล็กวิ่งห้าตัวเดียว นับมาได้บนล่างด้วยพี่น้องเด้อ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด เม็ดเดียวปูว่า ห้าหก หกห้า นะครับห้าแปดตัวร่องห้าแปดนี่เด่นชนดับปูว่าแต่ว่าก็ยังเด่นอยู่เป็นตัวร่องผู้ใดมักห้าสาม ห้าสี่ก็ติดไว้ สี่คู่ปลดหนี้ถ้าอยากได้สามตัวปูว่าเอาสามใส่ผู้ใดมักห้าแปดก็เอาสามใส่สามห้าแปดปูจับใส่ห้าหก นะเพราะว่าปูเด่นห้าหก สามห้าหกชุดเดียว ผู้ใดมักหาสามกับสามหาสามผู้ใดมักหาสี่กับสามหาสี่ผู้ใดมักหาแปดกับสามหาแปดท่านผู้ชม เอา เป็นจังบุญบ่ปูว่าอ่า นะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะครับเบิ่งซื่อๆเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เฮานี่แหละแต่ว่าถ้ามักถ้าชอบจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้อง นะแคปหน้าจอครับ สี่คู่ปลดหนี้นะปู่วัดป่าทุ่งสว่าง นะครับอ่าเพราะว่าเขามากกับอยู่ในชุดนี้พี่น้อง นะครับชุดนี้อ่าเห็นไหมครับผม นี่ที่เขามาตั้งแต่สี่ หก เจ็ด แปด เก้า หกแล้วก็มาแปด เจ็ดแล้วก็ชุดที่ปูลงน้ำเบาเท่านี่ อ่างวดที่ห้า นะครับ ห้า สี่ สี่ ห้าแต่ว่างวดที่ผ่านมาบ่เขาอ่ะ เอา นะครับ บ่าวเฒ่ากราบขอบคุณขอบคุณปูครับผม
นะเจริญพรเจริญพร
สาธุครับ
สาธุค่ะปู่
อ่าบ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะพี่น้องเด้อ นะครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุขคนครับให้โชคให้มานสุขภาพร่างกายแข็งแรงพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ